รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และเมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป
ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีอะไรที่ดีกว่าฉัน
แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกัน ไม่เห็นอะไรดี ไม่เคยมีเวลาจะมาทะเลาะกันเพื่ออะไร ต่างคนต่างไปก็ดีนะ เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า เธอกับฉันไม่เคยจะยอมให้กันคงไม่มีวันหรอกให้ฉันยอมแพ้ไม่มีทาง
พาคุณหนูไปเอากับข้าวใส่ถาดให้น้าที
แค่นี้เอง ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
นี่ นายทำเสียเรื่องหมดเลยอะ
คุณนี่ไม่เคยยอมรับผิดเลยใช่ไหม
นี่นายนายเป็นคนเข้ามายุ่งวุ่นวายกับฉันเองนะ
อยู่ดีๆนะ อย่าตกลงไปอีกถ้าตกลงมาฉันช่วยไม่ได้แล้วนะถ้าฉันไม่เห็นน่ะ น่ารักจัง
นี่
นี่อย่ามา จับฉันนะ
นี่คุณ ทำไมคุณถึงหนีออกมาแบบนี้
นายไม่เห็นสายตาที่คนอื่นเขามองเหรอเขามองฉันอย่างกับเป็นตัวประหลาดอะ
นี่ คุณเคยสนใจความรู้สึกของคนอื่นด้วยเหรอ
อุ้ย ถ้าพอรู้ว่าเราปีนขึ้นมาโดนแน่ๆเลยเรา
นี่นาย นายนี่มันงี่เง่าที่สุดเลยชอบทำให้ฉันเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่น
ผมไม่ได้ทำ คุณนั่นแหละมโนไปเอง
โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว
จอม
ไอ้จอม ไอ้จอมนี่
จอม นี่จอม จอมตกน้ำนายลงไปช่วยหน่อยสิ
ไม่ต้องไปช่วยหรอกแอบมาปีนต้นไม้แบบนี้สงสัยจะโดนมดกัดนะ ไม่งั้นไม่ยอมตกลงมาต่อหน้าต่อตาแบบนี้หรอก
แต่นี่เด็กทั้งคนนะ นายลงไปช่วยหน่อยสิ
เดี๋ยวมันทนไม่ไหวมันก็ขึ้นมาเองแหละคุณ
นายจะช่วยไหม ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
คุณหนู คุณหนู น้องหนู น้องหนู
ไปไหนกันหมด
นี่ฉันตายแล้วเหรอ
นี่ห้องน้าเองค่ะ คุณหนูนอนพักก่อนเถอะค่ะ
ฉันยังไม่ตายเหรอคะ
ยังค่ะ พ่อเทพกระโดดลงไปช่วยคุณหนูขึ้นมา
น้องหนู น้องหนู น้องหนู
เจ้านายครับ
น้องหนู น้องหนู
เจ้านายฟื้นสิครับ
น้องหนู
เจ้านาย
น้องหนู
เจ้านายครับเจ้านายฟื้นแล้วครับเจ้านาย
จอม
เจ้านายครับ
น้องหนู น้องหนู
เจ้านาย
น้องหนูน้องหนูเป็นไงบ้างน้องหนู น้องหนู
เจ้านายฟื้นเร็วครับ
น้องหนู
เจ้านาย
ตายแล้ว แบบนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย นายทำแบบนี้ได้ยังไงนะ
โอ๊ะคุณหนูอย่าเพิ่งรีบลุกสิคะ นอนพักก่อนเถอะค่ะนะคะ
ฉันจะกลับบ้าน
ให้คุณหนูหายไข้ก่อนแล้วน้าจะพากลับบ้าน นะคะ นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมันนะผมพาย
อีกคนบ้า นายทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย โอ๊ย บ้าที่สุดเลย
สีดา คุณหนูเป็นยังไงบ้างครับ
คุณหนูตื่นแล้ว ตอนนี้ยังมีไข้อยู่ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ไม่ต้องซึมเลย เพราะแกเลยเจ้าจอมคุณหนูถึงได้เป็นแบบนี้
ก็มดมันกัดผมนี่นะ ผมแค่ดำน้ำตั้งใจจะให้มดมันปล่อยผมไม่คิดว่าจะแกล้งคุณหนูนะครับ
พอเธอลูก อย่าไปดุเจ้าจอมมันเลย คุณหนูเธอคงเป็นห่วงเจ้าจอมน่ะ เรานั่นละผิด ทำไมไม่บอกน้องว่าเจ้าจอมน่ะมันว่ายน้ำเก่งอย่างกับปลา
ผมจะบอกอยู่แล้ว แต่คุณหนูของน้าตกลงไปซะก่อน ไม่คิดว่าจะว่ายน้ำไม่เป็นนี่นะ
เอาช่างช่างเถอะเรื่องก็จบลงไปแล้วนะ
เป็นไงล่ะ คุณหนูแสนดีของพ่อก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน
เฮ้ยพอเลยนะทางชมพูขอร้องเถอะ
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ลูกสาวฉัน งอนเป็นแมงป่องเลยฉันต้องขอโทษด้วยนะแม่สีดา ลูกฉันอย่างเงี้ยขี้งอนสอนไม่ฟัง
ช่างเถอะ ฉันไม่ถือมันหรอก
เออ งั้นเดี๋ยวก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเออทางไหนก็พักผ่อนมากๆนะเดี๋ยวจะป่วยไปซะอีกคนนึง
มันแค่เพลียๆนะผู้ใหญ่ ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ พ่อเทพ ไปส่งผู้ใหญ่ทีลูก
ได้ครับ ไปครับ
จ้ะ
เดียครับ ผมขอโทษ
โถ ช่างเถอะลูก มันไม่มีอะไรแล้วล่ะมันจบไปแล้ว จบไปแล้วลูก มันจบไปแล้วนะโอ้โห จบไปแล้วลูก
เฮ้ย ทำไมต้องมาเสียตอนนี้ด้วยเนี่ย
ย่าให้เอายามาให้ครับ จะรีบไปไหนเนี่ย
ฉันอยากได้โทรศัพท์อะนายมีไหม โทรศัพท์ฉันเสีย ฉันอยากโทรหาคุณแม่ป่านนี้ท่านคงเป็นห่วงฉันแย่แล้ว
เดี๋ยวจอมไปยืมพ่อให้ครับ
พ่อนายจะให้ฉันยืมเหรอ
ให้สิครับแน่นอนที่สุด
ทำไมผมต้องให้ยืม ของเขาก็มีนี่ ดีกว่าผมตั้งหลายเท่า
ก็ให้น้องยืมหน่อยจะเป็นอะไรไป มาเอามานี่
แต่นี่มันของส่วนตัวนะครับ
อ่ะถ้าไม่ให้นะก็เอาไปให้น้องเอง เขาจะโทรหาแม่
ทำไมนาสีดาต้องใจดีกับเราด้วยนะ ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
จอมบอกว่าคุณอยากได้โทรศัพท์เหรอ
ใช่ โทรศัพท์ฉันใช้ไม่ได้น่ะคงจะเสียตอนหล่นน้ำ ฉันอยากโทรหาคุณแม่
เอาผมไปใช้ก่อน ขอโทษ
ขอโทษ
เออ งั้น ตามสบายนะ
อะไรของเขาเนี่ย มาดีเชียว
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart ที พี เอ็น Rapid Zero จากธนาคารกรุงเทพ
ไม่จริง คนที่นั่นโกหกหลอกลวง
คุณหนูเข้าใจผิดค่ะไม่จริงเลยค่ะ
ฉันไม่เชื่อ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมา